เรียวไทยไขแสงเป็นเครื่องหมายบอกว่ามันสว่างแล้ว หมู่วิหกร้อง เจียวเจ้าต่างแสวงหาซึ่งอาหาร ล้วนแต่ต้อง โผผินบินไป ในนภา หมู่ปักษาอย่างต้องขยัน หมั่นหากิน ญาติธรรมท่านทั้งหลายจะมัว เดี๋ยวก่อนอยู่ใหญ่เล่า ก็ต้องรีบตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าเพื่อขัดเกลา จิตเป็นนิจสิน แสวงหาธรรมองค์พระสัมมาเป็นอาจิน ชำระล้างซึ่งมลทินนั้นออกจากใจ อายุขัยในมนุษย์ นี้น้อยนัก จะช้าชักจะเกิดการ สุดแก้ไข เพราะว่าบางคนนั้น อาจตายก่อนถึงวัย มรณะภัยนี้ไม่มีรอ ให้ต่อรอง เป็นมนุษย์ก็สุดแสนดีมีโอกาส มีปัญญาเฉลียวฉลาดกว่า สัตว์ทั้งผอง ขอเรียนเชิญญาติธรรมท่าน ผู้ชมท่านทั้งหลายร่วมกันนึก และตรึกตรอง ยึดพระธรรมประคองกับ ดวงใจ เพื่อจะเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยในภายหน้า เป็น ปัญญาบารมีที่ แจ่มใส เพื่อป้องกันไม่ให้เราหลง เพลิดเพลินเวลา ดำเนินชีวิตไป เชิญเรา ท่านทั้งหลาย เปิดใจมารับ สดับธรรม เปิด Facebook เปิด YouTube 10,300 กว่าท่าน ทุกแพลตฟอร์มเนี่ย มารับ มาฟังธรรมชมธรรมกันเพื่อที่จะให้สร้าง ธรรมภาวนา ให้กลายเป็นบุญเอาไว้ที่ใจ แล้วบุญภาวนานี้จะตามเราไปในทุกๆที่ ของมีค่าอย่างอื่นที่เรามีทิ้งทันทีเมื่อเราตาย ทรัพย์สินเข้าของเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ที่เรามี ก็ทิ้งทันทีเมื่อเราตาย แต่บางครั้งก็ ยศหน้าที่ตำแหน่งอำนาจเงินทองทรัพย์สินทั้งหลาย ที่ได้มาบางทีก็ต้อง รักษาเอา เพราะว่ากลัวมีคนมารักแย่งเอาไป มีมากมีเยอะ ก็เป็นทุกข์ใจเพราะกลัว คนอยากได้นำมาแย่งชิงเอาแต่ธรรมะภาวนานะไม่ต้องกลัวหาย เป็นหรือตายก็อยู่กับเราจริงๆไม่ต้องกลัวการแย่งชิง เพราะบุญธรรมะภาวนาจริงๆอยู่ที่ตัวเราทำเองสร้างเองภาวนาเอง แม้กระทั่งมีตาก็แกล้งตาบอดเสียบ้างในบางครั้ง เพื่อระวังจิตให้ไม่หวั่นไหว แกล้งหูหนวกเสียบ้างช่างเป็นไร ดีกว่าไปฟังทุกเรื่องมันเปลืองเวลา บางทีพูดได้ก็กลายเป็นใบ้เสียบ้างในบางที่ ย่อมจะดีกว่าพูดบ่นเหมือนคนบ้า ปิดหูปากให้สนิทและปิดตา เพื่อป้องกันปัญหาและตัณหามากวนใจ ดังนั้นสิ่งที่เรียนและก็เจริญพรต่อท่านทั้งหลายมาย้ำซ้ำเติม อยู่เป็นประจำทุกเช้า เข้ารายการธรรมะรับอรุณกับพระครูสุนทรจันทโรภาส ทุกวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เฉพาะ จันทร์ถึงศุกร์ เวลาน่าอาจจะเปลี่ยนแปลงไป ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์จะสถิตที่คลื่นสถานีวิทยุไปด้วย มันต้องตรงกับเวลา และต้องมาให้ทันกับเวลาที่มี ประกอบทั้งต้องทำคุณงามความดี ต้องส่งสมบ่มบารมีอีกสักเท่าไหร่ ก็เท่าที่จะ สัพพทานังธรรมทานังชินาติ นั่นแหละ เป็นที่ตั้ง แต่สิ่งที่สำคัญคือสถานีเผยแผ่พระพุทธศาสนาวัดปากดงตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี แต่อยู่ที่กับท่านสถานีวิทยุนั้น6 โมงถึง7 โมงเช้า ซึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์ เรามาปลุกใจกันนิดหน่อยเพื่อที่จะ ให้ได้มีส่วนใคร่ครวญ ชวนท่านประพฤติและปฏิบัติว่าในช่วงของปริวาสกรรมตอนที่20ความดีอยู่ที่ปริวาสเนี่ย แปลว่าอยู่ปริวาสหรือประพฤติวุฒานวิธีหรือการมาปลดเปลื้องเรื่อง อาบัติหรือปลดเปลื้องแก้ผิด ชวนกันมาแก้ไขเป็นวิสัยของบัณฑิตหรือเพื่อเป็นการจนโรง ไว้ซึ่งพระ อริยวินัย นั่นหมายความว่าถ้าเรา เห็นความดี นะฮะ ถ้าเราเห็นความดีเนี่ย ความหมายของ การรักษาประพฤติ และปฏิบัติเนี่ย ตามระบอบแห่งพระ อริยวินัย ตรงนี้ เป็นส่วนที่ ทำให้กายใจของเราเนี่ย ได้รู้ ได้เข้าใจ นะ ทำไมถึงกล่าวอย่างนั้นก็เพราะอยากจะให้ทราบ นะ อยากจะให้ทราบ อยากจะให้ทราบถึง หมายถึงความดีที่อยู่ปริวาสหรืออานิสงส์ ของการประพฤติและปฏิบัติ ผลของ วินัยเนี่ย ผู้ที่ มีอานิสงส์ อ้างถึง อรรถกถา ด้วยอ้างถึงพระไตรปิฎกด้วย ในหลายๆส่วนเนี่ย ความหมายอยากจะนำเสนอเรียนแล้วก็เจริญพรให้ทราบว่า ทำไมต้อง ประพฤติวัตรและปฏิบัติ กำลังจะเรียนว่า พระธรรมวินัยเนี่ย การรักษา อานิสงส์หรือ เขาเรียกอะไรหัวข้อ เพื่อ คนไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใสที่เลื่อมใสอยู่แล้วได้มั่นคงมากขึ้น อันนี้ สำหรับที่จะ ทำความเข้าใจให้ตรงกันว่า อย่างน้อย ในจำนวนนี้เนี่ย ความหมายของคำว่า การประพฤติ และปฏิบัติ ตามพระอริยวินัยเนี่ย หรือชวนกันมาอยู่ปริวาสเนี่ย ในแง่มุมหนึ่งนั้นบางคำบางส่วน ที่จะเรียนและส่วนหนึ่งในร้อยในพันในแสนในล้านก็ตาม แต่ว่าถ้าเราเหล่าพระภิกษุสงฆ์ ที่เจาะจงที่จะมาอยู่ปริวาส ต้องมีวัตถุประสงค์เป็นแนวเดียวกันก่อน นั่นคือมาสร้างความดีความดีที่เรามาอยู่ปริวาสเนี่ยอย่างน้อย ในสิกขาบทน่ะ ที่เราได้ประพฤติและปฏิบัติ ก็คือดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจะบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลายโดยอาศัยอำนาจของสังโยชน์10ประการ ในความหมายนี้ท่านกล่าวถึงว่าเพื่อความรับว่าดีแห่งหมู่สงฆ์เพื่อความดีของหมู่สงฆ์นะ การอยู่ปริวาส สามารถ หมายถึงเทียบเคียงเอาการประพฤติและปฏิบัติ 2เพื่อความสำราญแห่งหมู่สงฆ์ 3การประพฤติและปฏิบัติอยู่ปริวาสเนี่ยเพื่อข่มบุคคลที่เก้อยาก 4เพื่อความสำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก เสรังโลเกอนุตตรังเนะ เพื่อป้องกันอาสวะอันจะบังเกิดในปัจจุบัน 4แก้ไข1 5เพื่อกำจัดอาสวะอันจะบังเกิดในอนาคต 6เพื่อความเลื่อมใส ของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส 7เพื่อความเลื่อมใสยิ่งขึ้นของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว แล้วก็ข้อต่อมาคือความตั้งมั่น แห่งพระสัทธรรม ข้อสุดท้าย เพื่อ ถือตามพระวินัย ทั้งหมด10ข้อในที่นี้เนี่ย ที่กล่าวถึงว่าเป็น ภาลนิสงส์แห่ง การอยู่ร่วมกัน เป็นหมู่เป็นคณะ ดังนั้น ที่จะกล่าวมาถึงเนี่ย มันมีส่วนที่จะมาพิจารณาร่วมกัน และท่านทั้งหลายจะได้สดับตรับฟัง ไปพร้อมกันว่าการที่ มี บทสนทนาระหว่างผู้ถามกับผู้ตอบที่จะนำมาเพื่อให้ทราบเรื่องของ ผู้ไม่อยู่ในพระธรรมวินัยเนี่ย หรือผู้ที่ไม่เจริญในพระธรรมวินัยถามว่า บางคนได้ฟังมาจากพระสูตรหนึ่งว่าภิกษุผู้ประกอบด้วย11องค์น่ะ ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์11ว่าอาจไม่ถึงความเจริญงอกงามในพระธรรมวินัยได้โดยเปรียบเทียบกับนายโคบาลผู้ประกอบด้วยองค์11ว่าไม่อาจรักษาฝูงโคได้ฟังแล้วก็ไม่เข้าใจอยู่ดี อยากจะให้ ได้รับฟังคำอธิบาย ใน ขออนุญาตใช้ 84,000 พระธรรมขันธ์เกณฑ์ตรงนี้นะ มาในส่วนของนานาปัญหา ก็กล่าวถึงว่าในพระไตรปิฎกในอรรถกถานั่นน่ะ ในพระสูตรที่กล่าวถึงนั้นน่ะหมายถึงมหาโคปาลสูตร มหาโคปาลสูตรนี่ อยู่ในมัชฌิมนิกายมูลปนาต ข้อที่383ถึง387นะ เพราะมี ใจตรง มีใจความตรงกับที่เล่ามา นั้นจึงขอยก มหาโคปาลสูตรมหาโคปาลสูตรมาเล่าให้ฟัง เพื่อความเข้าใจตรงกันทั้งหลาย ใจความในพระสูตรนั้นมีอยู่ว่าพระผู้มีพระภาคทรงแสดง ทำให้กับภิกษุทั้งหลายฟังว่านายโคบาลผู้ประกอบด้วยองค์11ไม่ควรที่จะครอบครองฝูงโคไม่ควรทำฝูงโคให้เจริญ11คือ 1. นายโคบาลไม่รู้จักรูป 2. ไม่ฉลาดในลักษณะ 3. นายโคบาลไม่ค่อยเขี่ยไข่ขัง 5 4. นายโคบาลไม่ปิดบังแผล 5. นายโคบาลไม่สุมควันให้ 6. นายโคบาลไม่รู้จักท่า 7. นายโคบาลไม่รู้จักให้โคดื่ม 8. นายโคบาลไม่รู้จักทาง 9. นายโคบาลไม่ฉลาดในสถานที่ที่เลี้ยงโคเที่ยวหากิน 10. รีด น้ำนมไม่ได้เหลือไว้ 11. นายโคบาลไม่บูชาโค ที่เป็นพ่อฝูงด้วยการบูชาเป็นอดิเรก ซึ่งนายโคบาลประกอบ11ประการนี้ไม่ควรที่จะครอบครองโค ไม่ควรที่จะทำฝูงโคให้เจริญภิกษุประกอบด้วย11ข้ออย่างนี้ฉันใดเหมือนกันไม่ควรที่จะเจริญงอกงามในพระธรรมวินัยนี้ คนไม่รู้จัก ความหมายก็คือว่าอ้างถึง คำพูดของพระธรรมพุทธิมงคล ที่ท่านบอกสอนเราไว้ว่า วิชาโลก ก็ต้องแตกฉาน วิชามาร ก็ต้องรู้จัก จึงจะพิทักษ์ พระพุทธศาสนาได้ นั่นหมายความรู้เขารู้เรารบ100 ครั้งก็ชนะ100 ครั้งนั่นแหละอันนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าจะเป็นผู้ที่เลี้ยงโค ต้องรู้จักโคดีว่าโคตัวนี้นิสัยยังไงอุปนิสัยยังไงเหมือนกับจะอยู่กับคนน่ะ เหมือนจะอยู่กับคนน่ะ ถ้าเราไม่รู้จักคนไม่รู้หน้าไม่รู้ใจซื้อผ้ายังดูเนื้อซื้อเสือยังดูลายจะคบใครก็ให้ดูหน้า ดูอุปนิสัยใจคอว่าเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าคบคนแล้วไม่สนใจหรืออ่านคนไม่ออกบอกคนไม่เป็น มันก็ป่วยการเหมือนกับเป็นพระเถรเณรชีแล้วไม่รู้ อานิสงส์ของการบวชไม่ศรัทธาในการบวชเนี่ย แล้วไม่ตั้งจิตตั้งใจไม่ทุ่มเทให้เต็มที่ไม่เคารพให้เต็มร้อย แล้วจะปฏิบัติอยู่กันอย่างไร พระภิกษุที่บวชเข้ามาแล้วไม่รู้จักวินัย พระภิกษุที่บวชเข้ามาแล้วไม่รู้รูป ไม่รู้ท่าทางกิริยา ไม่ค่อยขมักเขม้นมีความเพียรในการประพฤติปฏิบัติเจริญจิตภาวนาทั้งสมถะและวิปัสสนา และไม่ช่วยกัน ดูแลเยียวยารักษาแผล 5ไม่สุมควัน 6ไม่รู้จักท่า 7ไม่รู้จักดื่ม 8ไม่รู้จักทาง 9ไม่ฉลาดในสถานที่โคจร 10รีดเสียหมดไม่ได้เหลือไว้เลย 11ไม่บูชาพระภิกษุทั้งหลายที่เป็นเถระเป็นรัตตัญญูมีพรรษามากเป็นบิดาสงฆ์ด้วยการบูชา เป็นอดิเรก ความหมายคือว่าบวชในพระธรรมวินัยแล้วไม่จุกไม่รู้จักสัมมาคารวะไม่รู้จักพระเถระไม่รู้จักอาวุโสพันเต แล้วเรา จะอยู่กันยังไง นี่เป็นความสำคัญของพระสูตรนี้ซึ่งพระผู้มีพระภาคทรงขยายความให้แจ่มแจ้ง ต่อไปว่าองค์11แต่ละความหมายนั้นก่อนที่จะอธิบาย ของพระผู้มีพระภาคขอกล่าวถึงอธิบายของอรรถกถาเสียก่อนเพราะว่า พระพุทธองค์ไม่ได้ทรงอธิบายเรื่อง11ของนายโคบาลไว้ทรงอธิบายแต่องค์11ของภิกษุเพราะฉะนั้นจะขอพูดถึงองค์11ของนายโคบาลตามอรรถกถาให้ทราบซะก่อนว่าในอรรถกถานั้นน่ะองค์11นายโคบาลนี้หมายถึงองค์ประกอบที่ไม่เป็นประโยชน์แก่นายโคบาล11ประการนะ ดังนั้นองค์ที่หนึ่งของนายโคบาลก็คือไม่รู้จักรูป รูปเดิมที่ว่าเป็นข้อที่หนึ่งนั่นคืออะไร คือไม่รู้จักรูปไปว่าโคของตนมีมากมีน้อยไม่รู้จักจำนวน ไม่รู้รูปว่าโคกี่ตัวหายกี่ตัวด่างกี่ตัวดำกี่ตัวแล้วโคจ่าฝูงกี่ตัวมีเขากี่ตัวมี ใช่ไหม ตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวเนี่ยเขาเรียกไม่รู้รูป เวลาฝูงโคหายจึงไม่สามารถที่จะตามมาได้เมื่อฝูงโคผู้นั้นพลัดพรากกันไปในฝูงตนก็ไม่รู้ จึงไล่ไม่ออกบอกไม่ถูก การเจ้าของตามมาพอเข้าก็หาว่าขโมยโคของเขาไปเป็นอันว่าโคของเขาก็หายไป ทั้งยังถูกหาว่าเป็นขโมยซะอีกด้วย อีกอย่างหนึ่งที่ว่านายโค ไม่รู้จักรูปนั้นหมายถึงไม่รู้จักสีของโค ไม่รู้ว่าโคของตนมีสี แดงเท่าไหร่สีน้ำตาลเท่าไหร่ โคด่างเท่าไหร่ตัวผู้เท่าไหร่ตัวเมียเท่าไหร่ไม่รู้ เวลาโคหายไปก็ไม่ทราบนายโคบาลที่ไม่รู้จักรูปโค โดยการนับ โดยสี อุปนิสัยลักษณะพิเศษก็ไว้ เป็นผู้ไม่ฉลาดไม่รักษา ฝูงโคไว้ได้ ภิกษุไม่รู้จักรูปฉันนั้น ย่อมไม่รู้ว่ารูปนั้นได้แก่มหาภูตรูปทั้งสี่อุปทายรูป24ที่อาศัยมหาภูตรูปนั้นสี่ทั้งสี่ในเรื่องนี้ภิกษุไม่รู้จักรูปนี้อรรถกถาท่านว่าไม่รู้จักรูปโดยอาการสองอย่างคือโดยการนับและสมมติฐานเอา อันนี้เป็นส่วนที่ขยายที่ว่าไม่รู้จักรูปโดยการนับก็คือไม่ทราบจำนวน ชื่อของงัวโค มีตัวผู้ตัวเมียกี่ตัวมีสีดำกี่ตัวตีด่างกี่ตัวรูปอะไรนามอะไร มีสมมติฐานว่าอย่างไร เวลาไม่รู้รูปเกิดจากสมุติฐานใดก็คือเกิดจากกรมหรือเกิดจากจิตหรือเกิดจากอุตุหรือเกิดจากอาหารเมื่อไม่รู้อย่างนี้ก็ไม่อาจที่จะแยกรูปแยกนามออกจากกันได้จึงไม่อาจแยก รูปแยกนามออกพิจารณาเป็นส่วนๆก็ไม่อาจเจริญในกรรมฐานถึงที่สุดถึงความมรรคผลนิพพานได้ภิกษุรูปใด ที่ไม่รู้จัก อาจไม่ถึงความเจริญงอกงามในพระธรรมวินัยได้ เพราะฉะนั้นนายโคบาลก็ไม่รู้จักรูปก็ดีไม่รู้จัก บางรูปก็ดีย่อมไม่ถึงความเจริญในธุระของตนนี่เป็นคำอธิบาย ในส่วนของอรรถกถา ที่แก้มาว่าองค์11ข้อของการรักษาพระวินัยนั้นก็มีความประเสริฐเลิศเลออย่างนี้ถ้ามีโอกาสจะได้มาอธิบายขยายธรรมให้ท่านทั้งหลายได้สดับตรับฟังเป็นลำดับสืบไปขอเจริญพร